พระสงฆ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ธุดงคสถานนครธรรม และน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนเฉลิมราชประชาอุทิศ จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ร่วมกันทำกิจกรรม สร้างความสัมพันธ์ รักวัด รักเมืองคอน ปีที่2 ครั้งที่21 ณ วัดหัวตรุต เก่า ตำบลปากนคร อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งได้ช่วยกันทำความสะอาด ตามสถานที่ต่างๆที่สำคัญภายในวัด สำหรับกิจกรรมรักวัด รักเมืองคอนนั้น จะจัดขึ้นหมุนเวียนไปตามวัดวาอารามต่างๆ ในอำเภอพระพรหมและอำเภอใกล้เคียง ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เดือนละ1ครั้ง เพื่อให้น้องๆเยาวชนได้เห็นความสำคัญในการดูแลศาสนสถาน สมบัติพระพุทธศาสนา ช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ด้วยการใช้หลักความดีสากล คือความสะอาด เป็นระเบียบ สุภาพอ่อนโยน ตรงต่อเวลา และสมาธิ อีกทั้งยังเป็นการฝึกให้เยาวชนได้รู้จักทำงานเป็นทีม การลดทิฐิมานะของตัวเอง การได้ทำเพื่อประโยชน์แก่คนอื่น ลดความเห็นแก่ตัว และยังก่อให้เกิดความรักความสมัครสมานสามัคคีอีกด้วยครับ